เขาก็บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำเสียงแบบนั้นใส่เขา เขาไม่ชอบ เวลาพูดกับเขาอ่ะ อย่ามาทำเสียงสูงเสียงต่ำ เวลาพูดกับเขาต้องทำเสียงโทนเดียว เรียบเรียบระดับเดียว ไม่มีสูง ไม่มีต่ำ พูดจาลงท้ายต้องมีครับ ห้ามครับแบบนี้ครับ ไม่เอา ห้ามกระแทกเสียง เวลาพูดกับเขาอ่ะ พูดอ่ะยิ้มไปด้วย จะได้รู้ว่าอารมณ์ดี ไหนลองพูดหน่อยสิ
ครับ
ทำเสียงดีๆ ทำให้เป็นโทนเดียว เป็นระดับเดียว อย่ามีสูงมีต่ำ ไหนลองพูดเป็นประโยคสิ
ครับผม
ประโยค
ประโยค
ดีๆดีๆพูดมาเลย พูดอะไรก็ได้ พูดอะไรก็พูด
เข้าใจครับผม
เออ ให้เป็นเสียงโทนนี้นะ
ครับผม
อย่าให้เป็นเสียง เข้าใจแล้ว เข้าใจครับ ลงท้ายต้องมีครับ
ครับ
เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ
ครับผม
สัญญา